ครับ พบกันใน Minecraft อีกแล้วครับ เสียงดังไปหรือเปล่าครับ ไม่ดังนะครับ คลิปวันนี้ไม่ได้มา add on หรือใดๆทั้งสิ้น แต่จะมา <coughs> สอนวิธีการ enchant อาวุธอุปกรณ์ และชุดเกราะแบบประหยัด XP เอาง่ายๆเลย เดี๋ยวไปที่โต๊ะกันดีกว่า ผมเอาสมุด enchant ก่อน <coughs> ผมมีสมุด enchant 2 เล่ม วิ่งไปสิ นะ จะ enchant ยังไงให้มันประหยัด XP ปกติแล้วเวลาเรา enchant เนี่ย เราก็จะใช้วิธีแบบนี้ วางหนังสือเข้าไป แล้วก็ตีเลยใช่ไหมครับ แต่ลองสังเกต คำว่า enchantment cost มันคือ 4 ใช่ไหมครับ แล้วคุณลองสลับข้างดู ประหยัดลงไป1 เห็นไหมครับ ประหยัด คุณก็ enchant มันได้แค่ 3 ใช้ตัว XP แค่ 3 แล้วถ้าคุณมี 2 เล่มล่ะ 6 สลับกัน 7 เห็นไหม ประหยัดได้ตั้งเยอะ ถ้าคุณคิดดูว่าถ้าคุณ enchant หลายๆเล่มประหยัดแค่ไหน แต่ว่า มันจะมีความต่างอยู่ไม่เกิน 3 นะครับ อย่างอันเนี้ย เดี๋ยว อันเนี้ย Unbreak กับ Sharpness ที่ผม enchant เนี่ยมันต่างกันประมาณ 3 คือ 5 กับ 3 อ่ะ นี่แหละครับวิธีการประหยัดค่า XP ประหยัด XP สลับด้าน นั่นเอง แล้ว แต่ว่ามันจะใช้ไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่าคุณวางอาวุธหรือว่าอุปกรณ์หรือชุดเกราะเอาไว้แบบเนี้ย ปกติถ้าเราจะ enchant เราต้องวางอย่างนี้ใช่ป่ะ เฮ้ยคุณอยากจะประหยัดคุณสลับไม่ได้ ทำได้เฉพาะหนังสือกับหนังสือครับ เนี่ยทำได้เฉพาะสมุด enchant กับสมุด enchant เท่านั้น ประหยัดได้เยอะเลยขอบอก ส่วนทริคอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อคุณมีอุปกรณ์หรือชุดเกราะซึ่งเป็นประเภทเดียวกันและมี enchant อยู่ อันนึงอาจจะเป็น เดี๋ยวนะ protection unbreak อีกอันอาจจะเป็น fire protection กับ Thorn แต่คุณไม่อยากได้ Fire Protection คุณก็เอาชุดเกราะ2ชุดอันนี้สมมุตินะ มาวางแบบเนี้ย ทีนี้ดูยังไงล่ะ ถ้าคุณอยากได้ Protection ไม่อยากได้ Fire Protection สลับด้านไงครับ มันมีวิธีสลับกันอยู่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เราก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน คือมันนี้ยังไม่มีใช่ไหมงั้นผมใส่นี้ไปก่อนนะ แล้วผมไปเอาอีกตัวหนึ่งมาแล้วกัน อันนี้เก็บก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งมา เลย เอาเป็นอะไรดีอ่ะ Balance Protection แล้วกันเนาะ Balance เรามาดูกัน ไม่อยากได้ทำไง วาง สลับด้าน เห็นไหม balance หายไปแล้ว แล้วความคงทนกลับมาคืนเดิมด้วย แต่ครั้งแรกเมื่อกี้คุณเห็นไหม มันไม่ได้ผลตอนแรกเพราะอะไร เพราะชุดเกราะตัวที่มันพังอยู่อ่ะ มันอยู่ผิดด้านไง นี่คือวิธีการแก้ง่ายๆนะคะ เอาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แต่แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าชุดเกราะมี enchant แค่เดียวอย่างเงี้ย protection แล้วอีกตัวหนึ่งเราได้ fire protection เรามาสลับกันไม่ได้ เหมือนมันไม่หายนะ เดี๋ยวผมลองดู ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดมันไม่หายนะ เพราะมันมีแค่ enchant เดียว มันไม่ได้มี2ตัว ผมลองให้ดูเลยตรงนี้แหละ สดๆ มา เอาไฟอยู่ตรงนี้ protection อยู่ตรงนี้ นี่ครับ เห็นป่ะ protection เราต้องเอาชุดเกราะที่เสียหายมาวางอยู่ตัวแรกเสมอนะ นี่ครับ มันใช้ได้ใช่ไหมที่ผมอยากรู้ ถ้าชุดเกราะ ทั้ง2ตัวมันไม่เสียล่ะ ชุดเกราะ2ตัวไม่เสียมันสามารถสลับได้ไหม เบื้องต้นเนี่ยถ้าชุดเกราะชุดใดชุดหนึ่งเสียมันสามารถทำได้ ลองดูแล้วกัน ตรงนี้เป็น balance เนาะ ผมไม่ชอบ Blast ไม่ได้ค่ะ ทำได้ก็ต่อเมื่อชุดเกราะตัวใดตัวหนึ่งเสีย หรือตัวใดตัวหนึ่งมี enchant มากกว่าหนึ่ง ครับ อย่างถ้าสมมติว่าตัวแรกเนี่ย คุณได้ Blast Protection คุณไม่ชอบ แต่ว่าตอนที่คุณใส่ใน Enchanting Table เนี่ย มันมี Thorn มาด้วย Blast Protection Thorn หรือว่า Unbreak ติดมา อันนี้ทำได้ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ สลับด้าน มันจะกลายเป็น Protection Thorn แล้วก็ Unbreak แต่ Blast Protection จะหายไป แต่เวลาทำมันก็ต้องเสียค่า XP อะเนาะ เก็บก่อน นะ อันนี้เก็บนี้ อันนี้มานี้ เป็นไงบ้างครับ ทริคง่ายๆ ในการประหยัด XP ไม่ต้องเสียไปเยอะ ใครรู้แล้วก็โอเค ถ้าใครยังไม่รู้ก็มาใช้กันนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพอากาศก่อน โอเค ถ้าใครไม่รู้ก็มาใช้กันนะครับ สำหรับวันนี้ อุ้ยยาก ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ